Passengers departing Narita Airport, Terminal two and three.
Hey. <laughs> Man. Come on, man. Don't leave.
เฮ้ยこんにちは皆さん。今は飛行機であ福岡に行きます。一人行きますだけ。あの、いろいろ友達、あそこにお待ちください。
Fuck. What the fuck? Why you leave me on red? I don't like this. Fuck!
こんにちは、皆さん、ボットです。あ今、僕は福岡にいます。最近に一人で飛行機であ東京から来ました。飛行機時最近にちょっと怖いね。人多いです。あ後で多分明日は友達に会いましょう。あ九工大の友達です。ครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะไปที่ฮากาตะนะครับที่ฟุกุโอกะเมื่อกี้มาจากโตเกียว ก็คือว่าที่ฮากาตะขึ้นชื่อเรื่องของราเมน ราเมงอย่างที่เมืองไทยก็คือราเมงข้อสอบ แต่ที่เนี่ยคือต้นตำรับเลย แต่ว่าเราอยากไปกินอย่างอื่นที่ไม่ใช่ราเมง เห็นเขาบอกว่ามันมีที่สถานีฮากาตะที่ฟุกุโอกะเนี่ยมันมีข้าวลิ้นวัวอ่ะอันนี้ก็น่าจะน่าสนใจดี
If I told you what I'm thinking about, it's hard to say to you, but I just know that I need some time alone. It's all I think about at night. I need some time away from you.
ก็มีเรื่องเล่านิดนึงครับผมก็สมัยตอนที่เรียนอยู่ เมื่อสองปีที่แล้วที่ฟุกุโอกะเนี่ย จำได้ว่าซื้อตั๋วเครื่องบินรอบดึกแล้วทีนี้ถูก reject แบบว่าไปซื้อแบบเป็น agent Expedia มั้งแล้วเขาไม่ได้ซื้อตรงแบบสายการบินเนี่ยแล้วเขาก็ ไม่รู้ทำไมตั๋วเด้ง เด้งเสร็จปุ๊บก็ ก็ไม่รู้จะไปไหนตอนนั้นก็งงก็คือไปนอนนอก airport แล้วก็ไปนอนที่สถานีตรงเนี้ยก็นอนตรงนี้เลยนี่ตรงนี้ <laughs> นอนเล่นกับยาม
Can't even be in the same room.
I think I'm going.
ตอนนี้ครับผมอยู่พันเอกกีฬานะครับผมก็เมื่อคืนตอนที่บอกว่าจะหาราเมงกิน แต่ก็ราเมงปิดแล้วเพราะว่ามัวแต่คุยคนเดียวนะฮะ ก็คือตอนนี้มากินร้าน ที่คิวชูก็จะมีร้านเนื้อวัวย่างนี่
สวัสดีค่ะ ใครเนี่ยไม่รู้จัก
จิโกโชไกเดสโอนาไมวะ
<laughs> オンナウエキラです。
あ
以上です。ありがとうございます。
今九工大学生ね
うん。
ああตอนนี้นะครับผมก็ มี ลิ้นวัวย่างนะครับผม นี่ใส่มา
いきます。
ก็ตรงนี้ที่คิวชูที่ญี่ปุ่นเนี่ย มันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรเป็น signature ป่ะใส่กล้อง เป็น signature แบบยาไตเป็น street food ก็จะมีที่เดียวที่ญี่ปุ่น
มีแค่ที่นี่เหรอ
แบบว่าเป็นหลักเป็นแหล่งไง
อ๋อใช่
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าร้านเนี่ยจะสืบทอดธุรกิจกันได้เนี่ยจะต้องเป็นสืบทอดจากธุรกิจครอบครัวเท่านั้นพ่อไปสู่ลูกใช่ไหม
ใช่ ต้อง
<laughs> แต่ร้านต้องมี connection กับห้องน้ำห้องรอบๆตัวร้านอ่ะเพราะว่าร้านมันจะเน้นความสะอาดแล้วก็ไม่ได้ขายซูชิเผื่อไม่รู้เพราะกูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> Yesterday I just arrived at Kyushu and then it was spectacular as usual.
เอ้า
Like saw the like illumination decorating in the Hakata city. So like posh, and then yeah, she show up. <laughs>
Hello.
So we've been like travel a lot
Mm-hmm. I have been travel a lot, yeah, together in the past.
in the past. Yeah. You can see the last clip video, like we went to the Osaka and uh,
Uh, Kobe,
Kobe,
Kyoto.
Kyoto, Nishinomiya,
Mm-hmm.
Mojiko, even in Kyushu. Oh, perfect. And then it's time to reunite. <laughs> Bye bye. Bye bye tonight.
Bye.
Let's go. ก็ brunch มั้ง
อืม brunch or lunch.
อันนี้คือเป็นโอโฮริพาร์คก็จะมี island ตรงเกาะกลางเราสามารถเดินข้ามไปได้หรือว่าจะเดินรอบๆ ก็คือหลายกิโลอยู่ใช่ไหมค่ะ
เราเดินกันมาห้ากิโลอืม
Hey guys, now boat is on the water. It's not me. It's over there. Yep. <laughs> นี่การแข่งเรือนะครับผม ไปไปกึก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  ก็ brunch มั้ง
brunch or lunch.
อันนี้คือเป็นโอโฮริพาร์คก็จะมี island ตรงเกาะกลางเราสามารถเดินข้ามไปได้หรือว่าจะเดินรอบๆ ก็คือหลายกิโลอยู่ใช่ไหมค่ะ
เราเดินกันมาห้ากิโล
Hey guys, now boat is on the water. It's not me. It's over there. Yep. <laughs> นี่การแข่งเรือนะครับผม ไปไปกึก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  ありがとうございますนี่ มาคายับที่
บอกแล้วว่าโปรมาก
ความโปรของคุณเอกจิรานะครับผม <laughs> โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ขยับขยับ
ขายับเดี๋ยวขายับเลย ไปไปลอดสะพานกันก่อนดีกว่าไป
ก็ต้อง ได้อยู่นะ <laughs> บิดก่อนไหม
ปิดแล้วเนี่ย
อ๋อ โอเค
บอกแล้วว่าโปรมาก
<laughs> สักพัก
สักพักชนคือ
สักพักเอียงขวา
<laughs> ตกน้ำทั้งคู่
นี่ตอนนี้คุณเอกกีฬากำลังจะ ทำ mission ลอดสะพานนะฮะ
โอ้โห easy peasy มาก
You're gonna cross under the bridge and you got it. <laughs>
โหตายแล้วนี่ไงนี่ไงเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยยาก
โหแบบนี้ ใช่ไหม เฮ้ย รอดรอด
รอดรอดรอด รอดอยู่
Yeah.
ฮะ บ่ายโมงยี่สิบแปดนี่มันเพิ่งผ่านมาห้านาทีเองเหรอ
อันนี้คือเอ่อเรากำลังจอดพักที่ ริมอะไรนะ ริมสวนฮะ ก็พายได้สามสิบนาที
พายแทบตายเพิ่งพายไปสิบห้านาที
สวนโอโฮริโคเอนโคเอนแปลว่าสวน
<laughs> กลายเป็นสวนโอโคริสวน
<laughs> อ้าว โคเอนแปลว่าสวนแล้วกัน เอ่อเข้าสู่ช่วงสาระไม่มีอยู่จริงนะครับผมก็อันนี้ก็หลังจากที่ได้ไปอยู่โตเกียวมาก็จะเห็นความแตกต่างของคนฟุกุโอกะ แล้วก็เราอยากจะถามคุณไอจิราว่ามีความคิดเห็นยังไงกับอ่า ความแตกต่างระหว่าง โตเกียวกับฟุกุโอกะบ้าง หรือว่าไม่มีอะไรเลย
มี คนโตเกียว <laughs> คนโตเกียวไม่ขายโตเกียว
คนโตเกียว คนโตเกียวไม่ขายโตเกียวนะ
<laughs>
อ่าสาระมีอยู่จริง
พอ
ก็คือว่าเหมือนกับตอนเนี้ยที่รู้สึกได้ก็คือคนโตเกียวก็จะอย่างที่ทุกคนรู้ก็คือมันเขาเร่งรีบอะไรเงี้ยเพราะว่าประชากรหรือว่าการทำงานมัน strict อะไรอย่างงี้แต่คนที่ฟุกุโอกะออกจะแนวแบบ ชิลๆหน่อยเหมาะกับ เหมาะกับคนไทย <laughs> ไม่จริง ยัง <laughs> ไงก็เครียดอยู่ดี <laughs> สรุปแล้วจะอยู่ไหนก็เครียดหมดก็คืออย่าไปหาคำตอบนะครับผมจบ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ที่สุดท้ายเป็นฟุกุโอกะทาวเวอร์ก็ ตรงนั้นก็จะมีหอคอยที่เขาบอกว่าสูงที่สุด ริมน้ำที่สูงที่สุดแล้วกันเขาเคลมว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่า ก่อนหน้านั้นที่ยังไม่มีโตเกียวทาวเวอร์หรือว่าอะไรเงี้ยมันยังฟุกุโอกะยังเป็นจุดที่เป็นหอคอยที่สูงที่สุดแต่ว่า ตอนนี้เขาก็เคลมใหม่ว่าเป็นหอคอยริมทะเลที่สูงที่สุดในญี่ปุ่นแล้วกัน <laughs> เทพเจ้าสาหร่ายอยู่
เออ
แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์
I can feel his eyes are on me now.
ตอนนี้นะผมเราก็กำลังจะ
บ้าน
กลับบ้าน <laughs> เดี๋ยว
กลับอยุธยา
เหลือไปฟุกุโอกะทาวเวอร์อีกรอบหนึ่ง ต้องขอบคุณคุณเอกจิรานะครับเป็นผู้พายวันนี้นะฮะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาพายให้ใหม่
ใครพาย
แม่ระวังเป็ด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่ระวังเป็ด โอ้ยโอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว โอ้ไม่ใช่เราเขาบอก โอ้ありがとうございますございます
No, you'd rather be with me. You don't trust me when I'm around you. You don't trust me when I'm around you. You don't trust me when I'm around you. I hate all these friends looking at me. Think I'm paranoid on all this weed.
อ่านี่มันไอติมจากโอกินาวานี่นะ
โอกินาวา
ฟิล แบรนด์จากโอกินาวา
อ่าไอติมโอกินาวานะฮะ เขาก็จะมาแต่งงานกันตรงนี้เขาเช่าพื้นที่กัน
แค่พูดถึงก็มีเลยคนแต่งงานอยู่ที่นะ ที่เราจะไปร้องเพลง Happy Birthday to you
ส่วนมากเมืองนี้ก็เป็นเมืองโรแมนติกที่เขาจะมา จัดงานแต่งงานแล้วก็ถ่ายพรีเวดดิ้งกัน ดูจากตรงนู้น
Make move.
เฮ้ย
Yes.
こんにちは。久しぶり。
YouTube デビュー。
<laughs> そう。あ、西島さんです。
西島です。
<laughs> 友達。
いや、マジで撮ってんのこれ。
そうそう。
そんなまだ。
のけみさん。 <laughs> そう。
あ、でもすげえ。
あ、映ってる？
すごい。めちゃめちゃ映ってるよ。きらびやな。
<laughs> ああ、私たちは、あ、京都大の学生です。にねんめ生。
もう何回生やろな、もう
にねん、あ、
きゅうかい生ぐらい。
にねんまえ?さん年前。
さんねんまえ。
おお
うん、さんねんまえ。
お、そうそうそう。 <laughs> 見てない顔。えええ大丈夫。ああ、お
大阪。
大阪です。大阪です。福岡。東京危ない。一番やばいやん。そう。けど大丈夫。八王子。八王子は人、人小さい。山や、
じゃあ山の上。
山山。山住んでます。何を食べますか？
もつ鍋。
あ、もつ鍋。あ、あ、焼き鳥です。
あ、いいですか？
えー、YouTube です。えー、
重ねちゃっていいですか、上に。
はい。ありがとうございます。のかみさん、喋る？ああ、何でも。
何でも。
わ覚えてない。オッケーオッケー。ああ、おお、早いね。はい。ありがとう。ああ。อันนี้คือเรียกว่ามอสึนาเบะนะครับ เครื่องในหมู ของขึ้นชื่อประจำจังหวัดคิวชู แล้วก็ซาชิมิอ๋อมากุโระอ๋อฮะฮะฮะโอ้すげえ。え Is it raw? ああ、魚じゃないね。
魚じゃない。
オッケーオッケー。北九州だけ？あ、福岡。全部、日本。うん。オッケーオッケーオッケー。食べましょう。
日本人は馬が好き。
あ
メインはあれやね、熊本やね。
あ。あ、熊本から、オッケーオッケー。เนื้อม้านะครับ ดิบ最高です。ใช่ผมตอนนี้ก็มาอยู่ที่ Fukuoka ก็วันนี้จะเดินทางไปที่ตอนบนของเกาะคิวชู เรียกว่าคิตะคิวชูนั่นเอง อยู่ที่จังหวัด Fukuoka แล้วก็เดี๋ยวจะไปเช็คอินที่โรงแรมก่อน แต่ว่าแล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปไปโคคุระ แล้วก็จะไปเจอเพื่อน ตอนเย็นๆนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมาก ปีใหม่ก็ชิลๆ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมวิวแล้วกัน แล้วก็ ก่อนหน้าที่จะไปโคคุระก็จะไปโมจิโกะที่เป็นทะเล แล้วก็ มีอาหารยากิเคอรี่ที่เป็นของขึ้นชื่อที่นั่น แล้วก็ กินไปโชว์ สถานีที่เขาเพิ่งสร้างใหม่ก็ เป็น station เอ่อโมจิโกะ station แล้วก็ เหมือนเพิ่งจะเสร็จปีที่แล้วนี่เอง นี่อันนี้ก็จะเป็นสุดขอบแดนของเกาะคิวชูด้านบนเรียกว่าคิตะคิวชู ทอร์นาโดหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห มาทั้งลมทั้งหนาว เดี๋ยวเราจะเข้าไปร้านยากิคาริกัน あ、すいません。あ、
失礼します。
これはシーフードですか？
えっと、ノーマルです。
ああ、なるほど。あ、シーフードはありますか？
シーフードはない。
あ、はい。これは、あ、
ハンバーグ。
ハンバーグ。これ、
えっと、
卵。
く、黒焼き、ブラック。
おー、はいはい。多分な、これです。
ハンバーグ。
はい、一つです。あ、以上です。
はい、えっと、中の卵が
はい。
生卵かゆで卵お選びできます。
あ、おすすめは何ですか？ <laughs>
<laughs> えっと、辛いのが苦手な方は生、
ああ、生です。
生でいいですか？はい、
オーケー。はい。はい、ありがとうございます。ลมเย็นเกิน
失礼します。
นี่อันนี้เป็นอ่ายากิคาริเซตแล้วก็มีแฮมเบอร์กตรงกลางนะฮะ ตอนนี้นะครับผมลมแรงมาก ลมพัดไปแล้ว 今はどこですか？
Giraffe Monochrome.
はい。何をしています。後で。
Just waiting for other guys.
Ah.
I already booked as seven guys, but
Mm.
suddenly canceled.
さんにん行かないね。ちょっとお待ちください。あと、
And the guys who will come is late.
เขาน่าจะแค่โง่นะครับผม บ๊ายบาย <laughs> It's it's kind of nice.
お前はもう死んでいる。
Yeah.
久しぶり。トムちゃん。
終わらんくな
เฮ้ย
ランゲッジラウンジも閉鎖してるし、
え、そう。
あ、もういコロナのあれがあるんで、なんかオンラインでずっとやってるんですけど。Yes, yeah, she said we we went there.
Okay, okay, okay.
She she said she's uh, Thai Thailand.
He present some Thai culture.
うんで、I, I asked about you. Do you know boat?
Ask about
みたいな。で、Yes, of course. みたいな。
Yeah, yeah, C C C. อ่า
面白いな、これ。
昨日
ほら、すごい。ほら。
เฮ้
え、今日はどんな気分ですか？
えー、今
うん。
タバコが吸いたい。
ははは。
純粋にタバコが吸い
タバコが吸いたい。
ทำได้ทำได้
最近あったなんか面白いこと言って。
ひどいですね。
<laughs>
何もいい。
ボートかっこいいね。
あ、ありがとうございます。
<laughs>
もっともっともっと。
また。 <laughs> ボト、最近あったいいことは何？
最近は
あー、
肩切った。昨日は楽しかった。ボートです。
ボートボートンだボート。
Boat is on the boat. 先生先生。最近に言葉は nominication。
ノミニケーション。
お What does it mean?
え、 communication with drinking.
ああ、飲むは drink
Yes?
and communication, nominication.
Communication.
Oh, <laughs> this is a content. <laughs> 元気です。お魚とスパゲティ。
Yes.
九州九州だけ
I don't know.
<laughs>
This is first time I try.
อ่าเป็นปลาปลาตัวเล็กกับเอ่อสปาเกตตี้นะครับ งงๆเหมือนกัน เข้าใจไหม
うん、ใช่
เข้าใจไหม
ใช่
เออ
อะไรนะ
เออ
English is like
これもし食べるって言ったら本当に私ってもいいよ。残すなら残すぐらいやったら。
おー What? Oh, come back for お
Yeah.
え、タクシーじゃない。
Welcome back to Fukuoka here.
ああ、ありがとうございます。最初は日本語です。今はしゃぶしゃぶ言います。何？オッケーオッケー。
Super spicy.
ตอนนี้ผมก็คือกำลังจะมาที่โคกุระแล้วก็เดี๋ยวจะไปที่ฮากาตะ ก็เมื่อคืนมาเยี่ยมแถวมหาลัยนะฮะ
うん。
มา英語
辛いですか？
あ、今撮った。
うん。
辛いそう。面白い。台湾スタイル。
おー。食べて。Try try.
OK。
辛いそう。
いきます。
อืม
熱い。熱い。味じゃない。
ตอนนี้ผมก็แยกกับไดซุเกะเรียบร้อยแล้วมาจากโคคุระเป็น ตอนเหนือของเกาะคิวชู ตอนนี้เราก็ย้ายไปตรง ตัวเมืองก็จะอยู่ลงมาหน่อย เป็นตัวเมืองของ Fukuoka แถวย่านเทนจิน ก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่า คืนที่ สามสิบเอ็ด ก่อนขึ้นปีใหม่เนี่ยเขาก็ไม่อยากให้รวมตัวมาก แต่ว่ามันก็จะพอมีบ้าง พาไปดูบรรยากาศรอบๆ มันก็แปลกไปอีกแบบเพราะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเลย ก็มีแต่คนญี่ปุ่นเที่ยวกันเอง นี่เรียกว่าโมสึนาเบะเป็นของขึ้นชื่อของคิวชูนะฮะ โมสึแปลว่าเครื่องในหมู อันนี้เครื่องในเนื้อ นี่ ประจำของดังประจำคิวชู อันนี้เขาจะมีให้ใส่เป็น แชมปอนหรือว่าเป็นราเมน หรือว่าเป็นข้าวเข้าไปในซุปก็ได้ เขาให้เลือก แต่เล่นอันนี้เลือกแชมปอน ตอนนี้เป็นวันสุดท้ายของวันที่มา Fukuoka แล้วก็เป็นวัน ปีใหม่ก็ Happy New Year ทุกคนนะครับ จบ vlog เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ vlog หน้าถ้าชอบก็ like share ring the bell.